วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ BMW เอ็ม สาม แอล ซี ไอ F แปดสิบ นะครับที่ต้องบอกเลยว่าแค่ของแต่งเนี่ยก็เป็นล้านแล้ว จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้เราพามาดูกันครับ มาในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้ามาพร้อมกับกันชนหน้านะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ พร้อมกระจังหน้าที่เป็นสี glossy black ตามสไตล์ เอ็ม สาม นอกจากนี้ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็เป็น เอ็ม สาม ซี เอส Style นะครับ พอดูข้างหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูลงตัวมากเลยครับ นอกจากด้านหน้านะครับที่ดูสปอร์ตลงตัวแล้วเนี่ยในส่วนของช่วงล่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูสปอร์ตและไม่เหมือนใครนะครับ โดยมาพร้อมกับล้อแม็ก Apex รุ่น วี เอส ห้า อาร์ เอส นะครับขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าใส่เข้าไปเนี่ยชาว Bimmer เนี่ยชอบแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับเบรก Brembo อีกด้วย และมีการใช้ช่วงล่างเป็น O-ring ดี เอฟ วี อาร์ ที นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่านุ่มหนึบและจัด fitment เนี่ยให้กับเจ้ารถคันนี้ได้อย่างลงตัวทีเดียวเลยครับ เมื่อกี้นะครับเราพาไปดูด้านหน้ากับด้านข้างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนั้นก็มีความพิเศษเหมือนกันนะครับ โดยมีการติดตั้งตัว Ducktail นะครับเป็นทรง เอ็ม สาม ซี เอส รวมถึงยังมีการติดตั้งตัว Diffuser นะครับเป็นคาร์บอนซึ่งเป็นจากเจ้าสำนักญี่ปุ่นนะครับ ทรี ดี Design ต้องบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยก็ดูลงตัวมากนะครับ และยังได้ปลายท่อเป็นทรง เอ็ม สาม นะครับ และมีการตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์อีกด้วยครับ มาในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยก็ดูสปอร์ตไม่แพ้กันนะครับ ที่ด้านหน้าของผมเนี่ยก็คือพวงมาลัย M Performance เวอร์ชันสอง นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่ามีความสวยงามมากนะครับ โดยมาพร้อมกับการตกแต่งด้วย trim คาร์บอน รวมถึงยังมีการตกแต่งด้วย Alcantara และ stitching สีฟ้าอีกด้วยครับ ในส่วนของ Paddle Shift เนี่ยก็มีการติดตั้งเป็นของ เอ็ม สาม จี แปดสิบ นะครับ เป็นคาร์บอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยว่าให้อารมณ์สปอร์ตมากครับ นอกจากความสปอร์ตของภายในที่มีการตกแต่งด้วยคาร์บอนแล้วเนี่ย ในส่วนของเบาะนั่งด้านหน้านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของรถคันนี้เลยครับ ซึ่งมาพร้อมกับเบาะ เอ็ม สาม Illuminated Seat นะครับ ที่ตัวโลโก้เนี่ยมันจะมีความเรืองแสงนะครับผม และส่องสว่างได้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ถ้าเทียบกับเบาะรุ่นเก่านะครับ รวมถึงตัว belt เองเนี่ยก็มีการ stitching นะครับ เป็นสีแดงกับสีฟ้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข้ากับตัวรถมาก หลังจากที่พาไปดูภายนอกและภายในไปแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าเจ้า เอ็ม สาม คันนี้มาพร้อมกับขุมพลังอะไร ก็มาพร้อมกับขุมพลัง เอส ห้าสิบห้า บี สามสิบ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของเจ้า BMW เอ็ม สาม มีการจูน boost mod เป็น stage สอง เป็นที่เรียบร้อย แต่คันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะมีการ service เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีการติดตั้งกรองอากาศขับสปอร์ตนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่า ขับไปเนี่ยแรงแน่นอนนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการทำท่อแบบเต็มระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Catless สามจุดห้า Club Sport ท่อนกลางรวมถึง เอ็ม สาม Muffler นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยถ้าลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับทำให้หมดแล้วรวมถึงทาง M-TEC Auto Car เนี่ยก็มีการดูแลและมีการเช็คตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าสามารถขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบเหลือๆเลยครับ โดยเจ้า BMW M สาม F แปดสิบ แอล ซี ไอ สี Mineral White คันนี้นะครับ ราคาอยู่ตรงนี้ โดยเจ้าคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่เพียง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้น หากคุณสนใจนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ที่ M-TEC Auto Car ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ